ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็ได้มีการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภายใต้แนวคิดยุวชนวิทย์คิดนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจสีเขียวที่ยั่งยืนครับ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดล้อพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดยุวชนวิทย์คิดนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจ สีเขียวที่ยั่งยืนนะครับโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา เป็นประธานเปิดงานเพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญานนามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและสดุดีเทิดพระเกียรติเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทของการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และปลูกฝังให้เยาวชนมีเจตคติที่ดีนะครับเห็นความสำคัญและความจำเป็นของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อการพัฒนาประเทศภายใต้แนวคิดยุวชนวิทย์คิดนวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจสีเขียวที่ยั่งยืน ซึ่งในงานนะครับก็มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบการออกบูธนิทรรศการนะครับความรู้ของคณะและภาควิชาต่างๆการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์การแข่งขันทักษะการตอบปัญหาการแข่งขันกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์การแข่งขันสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และการแข่งขันหุ่นยนต์การประกวดและการแข่งขันนะครับการใส่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การประกวดสื่อสร้างสรรค์การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์การแข่งขันจรวดน้ำการฝึกทักษะนะครับอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเฮ็ดงานในตลาดแรงงานการจัดการแข่งทางวิทยา การจัดการแข่งขันทางวิชาการเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือการเข้าแข่งขันนะครับในระดับประเทศต่อไปซึ่งนี้นะครับเข้าก็มีเสียงของอธิบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ชูปถัมภ์นะคะเชิญถ้วยพระราชทานรุ่นอายุหกสิบ
เขาเขียนอธิบดีไหม
ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างมากต่อการขับเคลื่อนประเทศนะคะ วิทยาศาสตร์ก็คือการค้นพบสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่นปัจจุบันเห็นไหมคะ เอ ไอ เข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ต้องใช้เทคโนโลยี ต้องใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนไม่ตระหนักถึงความสำคัญนะคะ เราก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศได้อย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องสร้างความตระหนักให้กับเยาวชนนะคะ โดยเฉพาะตัวเล็กๆที่เห็นในงานวันนี้นะคะ โลกปัจจุบันตอนนี้เห็นไหมคะว่า go green นะคะ ทุกอย่างต้อง green เราไป green chemistry green energy green economy นะคะ เพื่อที่จะทำให้การพัฒนานี้เป็น sustainable ก็คือยั่งยืน เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้คำว่า green ก็คือ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะก็เป็นประจำ